มันซาดิสไงมันมันแคะอะไรมันแบบหนูปลาร้าเนี่ยถูกใจหนูมากเลยปลาร้าเนี่ยเลือดออกเลือดอะไรก็ก็บางคนไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วหนูก็ชอบแคะแบบ คือมันต้องถึงพริกถึงขิงอ่ะช่างอ่ะ แล้วเราอ่ะไม่เป็นไรหรอกขอให้ออกให้หมดเพราะเราก็ มันไม่ไหวเหมือนกัน
คราวที่แล้วเขาก็ไปงัดของหนูคาไว้
ใช่ อ่า มันมีช่างกระเป๋าก็มีเดินทำตามบ้านอ่ะแต่ก็ไม่ดี เราไม่กล้าทำ ส่วนมากอะ ส่วนมากก็เล็บโป้เล็บอะไรนี่แหละมันจะเกี่ยวเพราะเราใส่รองเท้าผ้าใบเนาะ ก็
ใช่ค่ะใช่หนูใส่รองเท้าผ้าใบทำงานทุกวัน
บีบ มันก็บีบ เนี่ยเมื่อกี้เนี่ยถ้าลูกค้าเยอะก็จะตีรถกลับคืนเพราะเออถามช่วงว่าลูกค้าไม่มีเยอะอะไรก็เลยเออให้เขากลับไปให้เขาไปสองร้อย ถ้าลูกค้าเยอะก็จะตีรถกลับก่อน ไม่ได้มานานแล้ว เยอะเหมือนกันนะเนี่ยนางเนี่ย พอเอาออกยังเบาอ่ะ
คือหนูหาร้าน ที่แท้อย่างนี้ยากค่ะ
เออหาร้านหาร้านอย่างนี้ยากนะหาร้านทำเล็บอะยาก
ซอยบ้านหนูอ่ะ
เขาไม่ค่อยอยากจะทำ จะมีช่างคนหนึ่งอ่ะอยู่หน้าวัดน้อยที่คลองด่านอ่ะพระรัตทำอ่ะเขาไม่ได้แช่น้ำแช่อะไรพระรัตเลยอยู่ๆก็จับกลับมันมันยังไงไม่รู้แบบมัน มันไม่ใช่อย่างนี้น่ะพระรัตทำครั้งหนึ่งก็เลยไม่ทำเลย คนพื้นที่แหละร้านคนพื้นที่แหละ ตั้งแต่นั้นก็เลยไม่เข้าเลยร้านคลองด่าน
ลง ยังค่ะ <laughs> เอาให้สะใจเลย
แถวคลองด่าน
อืม
แถวคลองด่านเลยไม่เข้าเลยนั่งรถมานี่ดีกว่า
คัน
รู้จักส้มตั้งแต่เขาอยู่ตึกฝั่งนู้นอ่ะแล้วเขามาอยู่ฝั่งนี้พอรัฐทำแม่บ้านดูโลตัสเอฟเอแต่ก่อน
โอ้โห
เปลี่ยนก่อนเดี๋ยวมันจะ
ก็เลยมาแต่ร้านนี้แหละประจำในหลายปีแล้วก็เข้าตลอด
หนูเพิ่งเจอเฟซพี่เขา
ปารัดรู้ตั้งแต่กับน้องเขายังไม่ย้ายมาตึกนี้นู่นพอเรามาทำครั้งแรกแม่แม่คนนั้นอ่ะเขาเย็บผ้าเขาแนะนำมา
อืม
ชื่อเล็กเย็บผ้าอยู่หน้าเซเว่น เราก็เป็นแม่บ้านอยู่ในนั้นแหละเพราะเราอะเล็บมันเกี่ยวกับเล็บ หนูรู้จักปารัดเดี๋ยวหนูพาไปชื่อมิส้มเขาบอกงี้ ตั้งแต่นั้นจนถึงปัจจุบันนี้เราก็มาตลอด มาแรกๆหัวยังไม่งอกหมดหัวหรอกตอนแรก <laughs> ตอนนี้หมดหัวแล้วก็เลยถ่ายเตียนเลยเนี่ยมา นี่เกียรติเข้ามาย้อมบ่อยก็เลย ให้ช่างเขาไถเกรียนไปเลยล่ะเข้าร้านผู้ชาย
หนูก็อยากทำนะทรงเกรียนๆอย่างเงี้ย
มันจะเวลาเคยทำแต่ก่อนตอนเลี้ยงหลานไงสมัยก่อนอ่ะมันก็มันก็ยาวแล้วก็ ตอนนี้ก็เลยตอนนั้นผมพอหลังๆมาผมมันร่วงเยอะก็เลย ร่วงจนเถิกอ่ะเถิกมันถึงตรงนี้เลยก็เลยให้ช่างผู้ชายร้านผู้ชายเขาก็ตัดเปลี่ยนไปเลยตัดให้ยายหน่อยลูกผมช่วงนี้มันร่วง เขาก็เลยเอาเลยเลยยายเออเอาไว้จุกให้ยายนิดนึงอะไรเงี้ย เออ
อือหือ
เวลามันเห็นเลือดแล้วมันจะลงเพจไม่ได้ไง
ใช่ใช่ค่ะเขา
อืม
ข้อตกลงเขา
เออบางทีบางคลิป
ไม่งั้นเขาจะบล็อก
มันโหดร้าย
บางคลิปตัดบางคลิปตัดได้แต่ว่าลงไม่ได้ไงมันมันเหมือนกับ
มันโหด
เพราะถ้าลงไปเดี๋ยวมันก็ผิดกฎชุมชน
ใช่
ตอนนี้อะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองหมดแล้วพวกเนี้ย
เออ
อืม
เพราะคนมันนิยมทำเยอะ
อืม
ก็คุณให้เขาสร้างรายได้ขึ้นมาเออคุณเป็นคนก่อตั้งขึ้นมาแล้วคุณให้เขาสร้างรายได้ พอ มันเยอะเกินแล้ว เหมือน
อืม
จำกัด
อืม
พอๆกับไอ้คนจนมีสิทธิ์ไหมคะแต่นี้ดังข้ามวันข้ามคืนเลย <laughs> ตั้งแต่ปอออกกระแสมาปอไปแบบพูดตอนหลังๆมาแม่คนนี้เลยดังไปเลย นักร้อง
เจ้าของเพลง
อ่าไอไม่เลิกเลย
เออดูให้จุดดีๆกันดู
เออกินยาเลย
อืม
โอ้โหเจ้าจอด
อืม หมดแล้วพี่
ตอนนี้หนูเก่งเก่งจนตะคริวกินขาหนูแล้ว
อ้าว
อุ้ยมัน
มันเป็นเยอะไหมคะหนูจะได้เพิ่มไม่นานหนูจะได้ตัดให้ก่อน
แช่ต้องแช่ไว้ก่อน
นั่นนั่นโทษนะครับพี่เดินให้หนูดูหน่อยหนูจะดูว่ามัน ตรงไหนที่มันยังนั่นอยู่
ที่ ยา
อ๋อฝั่งนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
จ้ะ พอดีเขามาตัดเมื่อวานเขาว่าจะมาครับก็เลยไม่ได้มา ข้างเดียวเนาะคะ
ค่ะ ให้พี่เขาก่อนก็ได้
จ้ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวต้องแช่ไว้ก่อนให้มันนิ่ม
จ้ะจ้ะ โหดูดิก็ก็
ใหญ่มาก
อืม
คือมันสะสม โอ้โห
อืม
ทั้งปีได้อ่ะจริงถ้าหนูทำที่เขา
อืม